ละครชีวิตรักบ่วงรักทรยศตอนที่ห้า หลังจากที่โดนตีหัวจนสลบ สตบัน ก็โดนจับตัวมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวก็โดนปล่อยตัวแล้วอยู่อย่างสงบ อย่าดื้ออย่าเถียงแล้วก็อย่าโวยวายถ้าอยากออกไปจากที่นี่เร็วๆแกเป็นใครอ่ะจับตัวฉันมาทำไม ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะแกต้องการเท่าไหร่ บอกมาเดี๋ยวนี้นะแกเป็นใคร อย่ารู้เลย ว่าแต่ แกเองก็หน้าเหมือนบงกฎมากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ดูดีๆคิดว่าเป็นคนเดียวกันซะอีก บงกฎ แกรู้จักบงกฎด้วยเหรอ เออเปล่าเปล่าข้าไม่รู้จักบงกฎบงกฎอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลย เมื่อกี้แกพูดชื่อของบงกฎใช่แน่บงกฎให้แกจับตัวฉันมาใช่ไหม เออรู้ก็ดีแล้วปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์ ปล่อยฉันนะ ได้โปรดปล่อยฉันเถอะนะอย่าจับฉันมาไว้แบบนี้เลยฉันเป็นห่วงพ่อ ไม่ได้หรอกคืนฉันปล่อย น้องบงกฎได้แหกอกข้าแน่ ปล่อยไม่ได้เว้ย อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวน้องบงกฎสั่งให้ปล่อยเมื่อไหร่ก็ออกไปได้เองแหละ ฉันจะให้เงิน นายอยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย ฉันหาให้ได้ ฉันไม่ได้ต้องการเงินเว้ย ฉันแค่ต้องการความรักจากน้องบงกฎเท่านั้นแหละ คุณยายสายหยุดเล่ามาเพียงเท่านี้ก็หยุดเล่าทำให้กัสมาร้อนใจเพราะอยากจะฟังต่อ โอ้ ง่วง ง่วงแล้วเหรอครับคุณยาย ใช่สิเล่าให้ฟังจนดึกดื่นแล้วนี่ยายไปนอนก่อนแล้วนะ ครับ แต่พรุ่งนี้คุณยายสัญญานะครับว่าจะเล่าต่อ ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อถ้ายายไม่ลืมไปซะก่อนนะ อายุก็ปูนนี้แล้วบางทีมันก็หลงหลงลืมลืม ครับคุณยายผมจะรอนะครับ ยายสายหยุดไปนอนแล้วกัสมารู้สึกค้างคาในใจ รุ่งเช้าเขาตื่นมายายสายหยุดก็ทำท่าเหมือนจำอะไรไม่ได้ ยายสายหยุดพาเขามายังห้องเก็บของที่มีผ้าไหมผืนหนึ่งสวยงดงามเตะตา ผ้าไหมผืนนี้สวยมากเลยนะครับคุณยาย ดูสิ ผมไม่เคยเห็นผ้าไหมที่ไหนงดงามวิจิตรอย่างนี้มาก่อนเลย ใช่ สวยมากเลยล่ะ เป็นผ้าไหมของคุณแม่สัตบัน ท่านทอเองเลยนะ ทอเองกับมือ ทุกเส้นด้าย ทุกฝีเข็ม ฝีมือการทอและปักของท่านทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่คุณสัตบันทำเองเลยเหรอครับคุณยาย จริงแท้แน่นอนเลยล่ะ คุณแม่ท่านเตรียมเอาไว้แต่งงานกับคุณชายเจต แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แต่ง ทำไมล่ะครับ อย่าบอกนะว่าเขาแต่งงานกับคุณบงกฎ ไม่หรอก ทั้งคุณแม่ ทั้งน้าบงกฎ ไม่มีใครได้แต่งงานกับคุณชายเจตเลย คุณยายยิ้มเศร้าสร้อย แล้วเริ่มต้นเล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้ฟังต่อ คุณชายเจตเริ่มสงสัยอะไรบางอย่าง เพราะสัตบันคนที่อยู่กับเขา ไม่รู้อะไรอีกหลายเรื่อง พี่เจตขา เราไปงานสโมสรกันนะคะ สัตบันอยากไป แต่สัตบันเคยบอกพี่ว่าไม่ชอบไปที่สโมสร ไม่ชอบงานรื่นเริง ที่มีแต่เต้นรำ ดื่มเหล้า แล้วก็นินทาผู้คนไม่ใช่เหรอจ๊ะ ไม่เคยนะคะ สัตบันไม่เคยบอกเลย พี่เจตจำผิดหรือเปล่าคะ สัตบันชอบออกจะตาย ไปงานเลี้ยง ไปเต้นรำ มีดื่มวิสกี้ด้วย สัตบันชอบค่ะ จ้ะ สงสัยพี่ได้ยินผิดไป แล้วนี่ นางมู่หลานเป็นยังไงบ้างอะ นางมู่หลาน ใครเหรอคะ อ้าว ก็แมวจรที่เราเก็บไปเลี้ยงไงจ๊ะ แล้วสัตบันบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านเอง อ๋อ แมว ใช่ค่ะ แมว มันสบายดีค่ะ กินเก่ง ขี้อ้อน สัตบันก็เลยยกให้นางนกเอี้ยงไปแล้วอะค่ะ ชายหนุ่มกัดปากตัวเองแน่น แมวจรที่ชื่อมู่หลานไม่มีจริง มีแต่หมาที่ออกลูก แล้วเขากับเธอช่วยเอาไว้ต่างหาก ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงให้คนไปตามสืบเรื่องนี้ ได้ความว่ายังไงไอ้หมึก ที่ฉันให้ไปสืบเรื่องลูกสาวของเศรษฐีมิ่ง รู้หรือเปล่า ครับนาย เศรษฐีมิ่งมีลูกสาวสองคนครับ ชื่อสัตบันแล้วก็ชื่อบงกฎเป็นฝาแฝดกัน ฉันว่าแล้วเชียว คุณสัตบันคนนี้มาอยู่บ้านเศรษฐีมิ่ง แล้วตัวจริงล่ะขอรับ นั่นสิ ตัวจริงหายไปไหน เราต้องรีบตามหาสัตบันตัวจริงให้เจอ ก่อนที่จะเกิดอันตรายขึ้นกับเธอ ครับนาย ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ นางบงกฎแกไปไหนมา เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไม่กลับบ้านทะเลทลายใหญ่แล้วนะแกนี่ ฉันก็แค่ไปนอนค้างบ้านเพื่อนน่ะแม่ฉันโตแล้วนะอายุยี่สิบปีแล้วไม่ใช่เด็กๆที่แม่จะต้องคอยมาตามว่าฉันกลับบ้านหรือยัง แต่แกก็ไปค้างบ้านเพื่อนต่อกันมาหลายวันแล้วนะ อีแก้วมันไม่สบายแม่ไม่มีใครดูแลมันอีแก้วมันเป็นเด็กกำพร้าแม่ก็รู้ เออเออเออแล้ววันนี้เองจะไปขายของหรือเปล่าแต่งตัวซะสวยเช้งเชียว ไปเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปขายของแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกไม่สบายอยู่เนี่ย เออเออเออฝากด้วยนะแล้วอย่าไปมีเรื่องกับลูกค้าอีกล่ะอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าไปด่ากันกับลูกค้าจนแทบจะไม่มีคนเข้าร้านแล้วเนี่ย จ้า แม่ไปนอนเถอะเดี๋ยวก็จะเป็นลมเป็นแล้งไปซะหรือเปล่า พี่โขง จับตัวนางสัตบันมาแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะจับเรียบร้อยแล้ว แล้วมันเป็นยังไง ก็สบายดีพี่ดูแลมันดีจะตายแต่มันก็เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญบอกว่าคิดถึงพ่อ ถ้ามันยุ่งยากนักพี่ก็เอามันเป็นเมียซะสิ เฮ้ย นี่บงกฎไม่หึงพี่เลยเหรอจ๊ะอยู่ๆจะให้พี่ไปเอากับคนอื่น โอ๊ยอะไรที่พี่มีความสุข บงกฎก็ดีใจทั้งนั้นแหละจ้ะ แต่พี่รักเดียวใจเดียวพี่รักน้องบงกฎคนเดียวอ่ะพี่ไม่ได้รักคนอื่น โอ๊ยไม่ต้องมารักฉันคนดงคนเดียวอะไรหรอกรักคนอื่นบ้างก็ได้ บงกฎ อ๋อฉันหมายถึงไม่ดีเหรอจ๊ะที่พี่อ่ะได้เมียหน้าเหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องจะหันไปซ้ายก็สวยหันไปขวาก็สวย ในโขงได้ยินแล้วก็ตาวาวเมื่อบงกฎเปิดโอกาสเขาจึงไม่รอช้าที่จะกลับไปเอาสัตบันเป็นเมีย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคุณชายเจตจะช่วยสัตบันมาได้หรือเปล่าเพราะคุณยายสายหยุดบอกว่าไม่มีใครได้แต่งงานกับเขาเลยค่ะมาลุ้นกันตอนหน้านะคะ